สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่กับเฮียป้างนำโชคคือเก่าเด้อ เฮียป้างนำโชคมาให้ฮานอยพิเศษวันนี้ เน้นๆเด้อ เน้นๆที่แปดหกห้าฮานอยพิเศษ ตัวรองก่อนเลย ลอง ลองเก่า โอเคบ่ลอง ตัวเน้น ตัวเน้นจะเป็นสอง วิ่งลูด วิ่งลูด ตัวเจาะ เจาะจะมี สองห้า สองเก้า สองสี่ สองเจ็ด ตัวจะมีเก้าห้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด ตัวกัน ตัวกันจะมี ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ด โอเค เน้นสองเด้อ เน้นสองเด้อ วันนี้เน้นสอง เน้นสอง สามตัวจะเป็น ศูนย์ สองเก้า เก้า ห้าสอง ก็จะเป็น สองสี่ห้า โอเค สามตัวนี่เด้อ สามตัว ฟันเน้นเน้น เน้นเน้น เน้นเน้นจะมีสองห้า สองสี่ แล้วก็เก้าห้าเด้อ เน้นตัวเดียว ฟันขาดขาดเม็ดเดียว ฟันขาดเม็ดเดียว สองห้า อุ้ย บอสองห้านั่นล่ะ ถูกแล้ว เครดิตเฮียป้างนำโชคเด้อทุกคน เฮียป้างนำโชค สนับสนุนโดยที่ ธนาคารกรุงเทพ ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าแปดสองสอง โอเคบ่ เน้นสองเด้องวดพิเศษวันนี้